สวัสดีครับ หลังจากกลับมาจากเฮ็ดงานครับผม กลับมาจากเฮ็ดงานก็พอดีมาถึงแคมป์ครับผม มาถึงแคมป์ก็จะได้เอารถแมคโครลงแล้วครับผม แมคโครมาจากหน้างานแล้วครับผม ครับ เอามาไว้ในแคมป์ เจ้าของรถเพิ่นมาฝากไว้โดนแล้วล่ะครับผม เพิ่นฝากไว้ประจำ เพิ่นก็เลยให้เอามาลงไว้ในแคมป์ครับผม บ้านพักบ้านเช่าผมคือเก่าล่ะครับผม เอาบันไดลงเรียบร้อยแล้วก็เอาแมคโครลงแล้วครับผม บัดนี้มารับชมกันครับผม รับชมกันไปเรื่อยๆครับผม แล้วกลับมาจากหน้างานครับผม กลับมาจากหน้างานก็ฮอดบ้านฮอดช่องก็เอาลงแล้วครับผม เอาครับ มาเรื่อยๆแล้วครับผม รับชมกันไปเรื่อยๆครับ ให้กำลังแรงใจกันครับผม ขอบคุณเพื่อนๆสู่คู่สู่คนครับผม ที่รับชมนะครับเนาะ นะครับผม ก็ค่อยลงสิละครับผม ครับ มาฮอดบ้านฮอดช่องโดยปลอดภัยครับผม ลงสู่พื้นดินก็ปลอดภัยกันครับผม ปลอดภัยทุกเส้นทาง กลับบ้านฮอดช่องปลอดภัยครับผม ฮอดบ้านฮอดช่องด้วยความปลอดภัย ครับ ก็ลงมาเรียบร้อยแล้วก็หมุนโตเพื่อที่เข้าจอดแล้วครับผม หมุนโตทรงย่างขัดๆ ก็เอามือกดหมุนแท็กครับผม หมุนแท็กให้มันบ่ขัดครับ ให้มันคล่องโต การเดินให้มันคล่องโตครับผม เราต้องหมุนแท็กให้มันบ่ให้มันขัดครับผม หมุนแท็กเรียบร้อยแล้วนะครับผม เข้าสู่หม่องจอดแล้วครับผม ที่จอดประจำเพิ่นแล้วครับผม นะครับ หม่องจอดเพิ่นประจำครับผมนั่น ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสู่ทุกคนนะครับเนาะ ที่รับชมครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม ครับ จอดเรียบร้อยแล้วก็ลงปิดประตูแล้วครับผม ปิดประตูเป็นหยังก็ย่างมา พอดีพ่อใหญ่ลาวมาก็ทักทายกันนิดๆหน่อยๆครับผม พ่อใหญ่ลาวมาเก็บเศษเหล็กครับผม เป็นมาประจำแล้วครับผม
ยังเหลืออยู่ไหมลุง ฮะ ฮะ ไม่ขวางหรอก